Delay ต่างๆเนี่ยเอาจริงคือแทบไม่มีเลยนะ ภาพเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะครับ สีสันต่างๆ แต่จะเป็นลักษณะของ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นั่นเองครับ นอกจากการเชื่อมต่อแบบมีสายและไร้สายเนี่ย ในตัวนี้เนี่ยครับยังสามารถเล่นไฟล์จาก Flash Drive ได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมลองแล้วเนี่ยก็เล่นได้หมดนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกตามตรงว่าผิดคาดจากหลาย ๆ ตัวที่เคยลองมานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยการเล่นวิดีโอเนี่ยเขาจะเปิดวิดีโอที่อยู่ใน Flash Drive บ้างไม่ได้บ้าง หรือเปิด เอ็ม พี สาม เนี่ยไม่ค่อยได้ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่เครื่องนี้เปิดไฟล์ เอ็ม พี สาม จาก Flash Drive ได้เลยครับ ซึ่งสะดวกมาก ๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel SquidMan.ExE ครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่กับโปรเจคเตอร์รุ่นใหม่ของทาง Wanbo นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็คือโปรเจคเตอร์ wanbo x1 นี่เองนะครับผม ซึ่งเจ้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ แล้วก็จัดอยู่ในโปรเจคเตอร์ราคาประหยัดนะครับ อยู่ในกลุ่มราคาประมาณ สามพัน ต้นๆ นี่เอง ส่วนเจ้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยครับ สาเหตุที่ออกมาก็เพราะว่าเขาต้องการทำโปรเจคเตอร์ที่มีขนาดเล็กครับ แบบนี้นะครับ น้ำหนักเบา หนึ่ง กิโลกรัมเศษๆนะครับผม ซึ่งเจ้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยครับก็ออกมาเพื่อแก้ปัญหาสำหรับโปรเจคเตอร์ราคาประหยัดนะครับที่เคยใส่ โอ เอส ไปนะครับ แล้วก็ทำให้การทำงานเนี่ยค่อนข้างช้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์เปล่าๆเลยครับผม สามารถเชื่อมต่อผ่านระบบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ เอ วี แล้วก็เป็น ยู เอส บี นะครับสำหรับฝั่ง iOS หลังจากที่ผมใช้งานมาสักพักหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าการใช้งานของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ง่ายนะครับ แล้วก็มีการเชื่อมต่อผ่านระบบไร้สายผ่าน Wi-Fi เข้ามาด้วย เราข้ามการแกะกล่องไปเลยนะครับ ก็มีโปรเจคเตอร์ครับ wanbo x1 นะครับ หนึ่ง ตัว แล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ หนึ่ง เส้น สาย เอ วี ครับ ผ่านการเชื่อมต่อระบบเก่าๆ เช่นเครื่องเกม ถ้าใครเคยมีเครื่องเกมหรือ player รุ่นเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็น ดี วี ดี วี ซี ดี อะไรต่างๆ เนี่ย ตัวนี้ก็ยังสามารถให้สาย เอ วี มาเล่นด้วยครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ครับ ปลั๊กไฟนะครับ รวมถึงรีโมทคอนโทรลนะครับที่ให้มาในตัวนี้ด้วย แต่ว่ารีโมทเนี่ยเขาไม่มีถ่านให้นะครับในกล่อง อาจจะต้องเตรียมถ่านมาใส่เองนะครับ แล้วก็ตัวคู่มือครับเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็สะดวกในการอ่านมากๆ ก็จะบอกถึงส่วนประกอบต่างๆนะครับในกล่อง องค์ประกอบต่างๆที่อยู่บนตัวเครื่องครับ รีโมทมีปุ่มอะไรบ้าง สามารถติดกับหัวได้ด้วยนะครับ ติดกับหัวติดแบบส่องกระจกกับข้างซ้ายขวาได้หมดนะครับ และเจ้าตัวนี้ครับพิเศษก็คือเขาสามารถที่จะปรับจอนะครับ นอกจากปรับโฟกัสได้แล้วเนี่ยยังปรับจอเอียงขึ้นลงนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้ ผ่านตัวหน้าเลนส์ได้เลยครับ สะดวกมากๆด้วย นอกจากนั้นก็มีคำแนะนำนะครับในการติดตั้งนะครับ ก็คือสามารถติดเอียงแบบขึ้นลงได้นะครับ แต่จะเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะว่าการติดแบบเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยเราจะไม่สามารถปรับสี่เหลี่ยมคางหมูได้นั่นเอง ส่วนระยะจอที่เขาทำได้นะครับขั้นต่ำก็คือ ประมาณเมตรครึ่งครับ แล้วก็ไกลสุดเนี่ยที่จะได้จอขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วเนี่ยก็คือ สาม เมตรครึ่งนั่นเองครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ Wanbo X วัน ที่เขาให้ของมาเนี่ยก็คือรีโมทนะครับ สังเกตว่ารีโมทเนี่ยจะคล้ายๆกับกล่องทีวีนะครับ หรือกล่องสมาร์ททีวีเลย มีฟังก์ชันต่างๆ ให้ค่อนข้างที่จะครบครับผม รวมถึงปุ่มที่อยู่บนเครื่องด้วยนะ ปุ่มเนี่ยเขาทำมาสัมพันธ์กันกับปุ่มตรงนี้เลยครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ สามารถโอเค back นะครับ ขึ้นลงซ้ายขวา แบบเรียบง่ายผ่านตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ พอเราต่อกับขากล้องเนี่ยครับ แล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไปเรียบร้อยเนี่ย ก็สามารถกดสวิตช์ตรงนี้ครับ เปิดนะครับ ก็จะได้ยินเสียงพัดลมขึ้นมานะครับ แบบนี้ เปิดเครื่องแป๊บเดียวนะครับ เครื่องก็บูตพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ไวมากเพราะว่าไม่ต้องบูต โอ เอส ในตัวนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยเราอาจจะต้องปรับเรื่องของโฟกัสนิดนึงนะครับ ให้โฟกัสมีความคม ส่วนองศาความเอียงเนี่ยเราสามารถที่จะปรับสี่เหลี่ยมคางหมูตรงนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยระยะที่ตั้งห่างระหว่างเครื่องกับฉากที่รับซึ่งเป็นผนังห้องเฉยๆนะครับ ห่างกันประมาณเมตรแปดสิบนะครับ ก็จะได้จอขนาดเท่านี้เลย ตอนนี้คือผมเปิดไฟในห้องช่วยด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยครับ พอเราเปิดเครื่องเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ปุ่มที่อยู่บนเครื่องนะครับ ในการเข้าเมนูต่างๆได้นะครับ สามารถเข้าไป setting ต่างๆเนี่ยโดยไม่ต้องใช้ตัวรีโมทก็ได้นะ คือใช้แต่อันนี้เลยนะครับ ใช้แต่ปุ่มที่อยู่บนเครื่องได้เลย ซึ่งในเครื่องเนี่ยไม่ต้องตั้งอะไรเยอะครับ หลักๆเลยเนี่ยโปรเจคเตอร์ตัวนี้ไม่มี โอ เอส ในตัวนะครับ ดังนั้นการเชื่อมต่อเนี่ยก็ต้องเชื่อมต่อผ่านสายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สาย เอ วี นะครับ หรือว่าเป็น Wi-Fi Display นะครับ ซึ่งใน Wi-Fi Display เนี่ยก็จะมีการใช้แบบไร้สายนะครับ แล้วก็รวมถึงมีสายอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้สาย ยู เอส บี หรือสาย Lightning นะครับ ผ่านของระบบ iOS นะครับ ของ iPhone iPad ได้หมดเลย แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับ การเชื่อมต่อแบบระบบไร้สายเนี่ย เราจะต้องจ่าย Wi-Fi เนี่ยเข้ากับตัวโปรเจคเตอร์ครับ ก็เลยทำให้ตัวมือถือของเราเนี่ย ถ้าไม่มีเน็ต สี่จี ห้าจี ในตัวเนี่ย ก็จะไม่สามารถเล่นเน็ตได้ขณะที่ฉายผ่านระบบไร้สายนั่นเองครับ เป็น Android หรือ iOS เนี่ยครับ ก็อาจจะต้องใส่ซิมไว้ในโทรศัพท์มือถือด้วยนั่นเอง นอกจากการเชื่อมต่อแบบมีสายและไร้สายเนี่ย ในตัวนี้เนี่ยครับ ยังสามารถเล่นไฟล์จาก Flash Drive ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นรูปภาพ เสียง หรือไฟล์วิดีโอนะครับ ซึ่งผมลองแล้วเนี่ย ก็เล่นได้หมดนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกตามตรงว่าผิดคาดจากหลาย ๆ ตัวที่เคยลองมานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยการเล่นวิดีโอเนี่ยเขาจะเปิดวิดีโอที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์บ้างไม่ได้บ้าง หรือเปิด เอ็ม พี สาม เนี่ยไม่ค่อยได้ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่เครื่องนี้เปิดไฟล์ เอ็ม พี สาม จากแฟลชไดรฟ์ได้เลยครับ ซึ่งสะดวกมาก ๆ เดี๋ยวเรามาลองเชื่อมต่อแบบมีสายนะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยผมจะใช้สาย Lightning นะครับของ iPhone เสียบเข้าไปนะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้เนี่ยก็จะเป็น iPad ละกันนะครับ แล้วก็เสียบสาย Lightning เข้าไปแบบนี้ครับ แค่เสียบปุ๊บเนี่ย ก็ขึ้นหน้าจอแล้วครับ อย่างที่เห็นเลย delay ต่างๆเนี่ย เอาจริงคือแทบไม่มีเลยนะ อย่างที่เห็นเลยครับว่าเราสามารถปัดจอไปมาเนี่ย แทบจะ real time เลยครับ สังเกตอย่างหนึ่งว่าสีของโปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ย สีเขาจะออกแนวสดสดสว่างขึ้นนิดนึงนะครับ ลองเปิด YouTube ดูนะครับ เสียงก็จะออกจากทางโปรเจคเตอร์นะครับ ซึ่งลำโพงที่ให้มาเป็นลำโพงขนาด สาม วัตต์ครับ อาจจะไม่ได้ดังมากเท่าไหร่นะครับ ดังประมาณพอดีพอดี อันนี้คือปรับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ใส่เข้าไป
สำหรับ iOS เนี่ย ก็จะมองว่าเป็นระบบการ cast นะครับ เราสามารถเลือกรีโมทวันนี้ ไม่ถึงกับการ mirror หน้าจอนะ เห็นไหม
ก็ได้เป็น
สังเกตนะครับว่าภาพเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะครับ สีสันต่างๆ แต่จะเป็นลักษณะของ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นั่นเองครับ
สวัสดีครับอู๋สปินนายครับ
ส่วนการใช้งานอื่นๆเนี่ยครับ นอกจาก YouTube เนี่ย ก็จะเป็นการเหมือนกับการ cast หน้าจอปกติเลยครับ วิดีโอเนี่ยก็ไม่กระตุกด้วยนะ การเล่นเกมนะครับ เสียงก็จะไปออกที่ตัวโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะ เห็นไหม ภาพสีมันสดดีอะ ถ้าลองดูบนจอแล้วนะ เราเชื่อมต่อแบบมีสายไปแล้วนะครับ คราวนี้มาเชื่อมต่อแบบไร้สายบ้าง วิธีการเชื่อมต่อแบบไร้สายเนี่ยสำหรับ iOS นะครับ ก็คือต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ไปที่ตัว Wanbo นะครับ มันจะมี Wanbo ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราก็เชื่อมต่อไปที่ Wanbo ข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันจะไม่เชื่อมต่อกับเน็ตบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย iPad ของเราเนี่ยจะเล่นเน็ตไม่ได้นั่นเองครับ พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาเลือก Screen Mirroring ตรงนี้ครับ ก็จะมี Wanbo ขึ้นมานะครับ กดเข้าไปแป๊บเดียวนะครับ เห็นไหมครับ เหมือน Mirror หน้าจอมาเลยนะครับ อันนี้เป็นระบบไร้สาย สามารถเข้าไปเล่นอะไรหลาย ๆ อย่างได้นะครับ เล่นเกมต่อจากเมื่อกี้ก็ได้ มีความกระตุกกว่าแบบมีสายนะครับ อย่างที่เห็นเลย แล้วก็มี delay อยู่หน่อย ๆ นะครับ ถ้าเทียบกับแบบมีสาย ดังนั้นเนี่ยครับสำหรับ iOS เนี่ยใช้สายเชื่อมก็จะเห็นผลมากกว่าครับ ส่วนการ rotate หน้าจอของมือถือหรือแท็บเล็ตเนี่ยครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ rotate ปุ๊บ เปลี่ยนภาพตามเลย เห็นไหม อันนี้ไว การยกเลิกการเชื่อมต่อนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ อาจจะไปปิด Wi-Fi เลยนะครับ แค่เลือก Wi-Fi ตัวอื่นปุ๊บก็จบแล้วครับสำหรับการเชื่อมต่อผ่านไร้สายเนี่ย iOS เนี่ยไม่ใช่แค่ iOS อย่างเดียวนะครับ ตัว MacBook เองก็เชื่อมต่อผ่านระบบนี้ได้เช่นกันครับ โดยการเอา MacBook เนี่ยต่อ Wi-Fi ไปที่ Wanbo ครับ แล้วก็เลือก Sharing Screen เป็น wanbo x1 นะครับ เท่านี้ก็สามารถใช้ได้แล้ว คราวนี้ลองมาเชื่อมต่อผ่านตัว Android ดูบ้าง ฝั่ง Android เนี่ยเรายังสามารถที่จะใช้ Wi-Fi อยู่ได้นะครับ หลักการนะครับก็คือเข้าไปที่ Setting นะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ Setting นะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Connection and Sharing นะครับ Wireless Display ครับ กดเข้าไปที่ Wireless Display ก็จะมี Wanbo X วัน ขึ้นมาครับ กดเข้าไปแบบนี้ แป๊บเดียวก็เชื่อมต่อได้แล้วครับสำหรับ Android เนี่ยก็จะเหมือนกับการ Mirror Screen ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ อย่างที่เห็นเลยว่ามี delay บ้างนะครับ จะเข้าไปเล่นโปเกมอน Go เสียงก็จะไปออกที่ฝั่งโปรเจคเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ลองจับโปเกมอนให้ดูดีกว่า อันนี้คือฝั่ง Android นะครับ อันนี้คือ cast แบบไร้สายนะ ก็ถือว่าเร็วนะครับ แม้มันจะดูกระตุกนิดหน่อยนะครับ ตอนที่เคลื่อนไหวเร็วๆ แต่ก็ไม่ต้องใช้สายเลยนะสำหรับฝั่ง Android เนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรในการใช้งานเท่าไหร่ครับ ใช้ได้สะดวกอยู่เหมือนกันนะครับ อ่านข่าวอ่านอะไรอย่างเงี้ย อาจจะดูกระตุกหน่อยถ้าเคลื่อนจอเร็วๆครับ ไม่ได้ลื่นไหลเหมือนกับตัวจอมือถือเท่านั้นเอง วิธีปิดนะครับสำหรับ Android ก็ไปที่ Wireless Display เมื่อกี้เหมือนเดิมครับ ปิดตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็กด Disconnect ก็จะออกมาเป็นหน้า Setting ครับ การเชื่อมต่อผ่านสาย เอ วี เนี่ย ผมอาจจะไม่มีสื่อให้ test นะครับ อาจจะต้องเป็นเครื่องแบบ PlayStation รุ่นเก่า เครื่อง Media Player รุ่นเก่าถึงจะทำได้ มาฝั่ง เอช ดี เอ็ม ไอ ดีกว่านะครับ เท่าที่ลองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch นะครับ ที่ต่อผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่า พี ซี นะครับ ที่ต่อผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ย ก็สามารถทำได้นะครับ การเชื่อมต่อผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch นะครับ ที่ผมเชื่อมต่อแล้วก็เล่นเกมได้นะครับ หรือจะเป็นคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้เช่นกัน สามารถทำงานได้นะครับ แต่ว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยอาจจะดูเล็กไปนะครับ เพราะว่า resolution ของตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ อาจจะทำงานง่ายหน่อยนะครับ ถ้าเราลดขนาดจอของตัว พี ซี เนี่ยลงมาเหลือแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ มันก็จะทำให้สัดส่วนของจอเนี่ยอ่านตัวหนังสือได้ง่ายขึ้นนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำในการใช้โปรเจคเตอร์แล้วก็ใช้งานง่ายนั่นก็คือมี ที วี Stick นะครับ หรือใครจะมีกล่องทีวีทั่วไปเนี่ยก็สามารถใช้ได้ วิธีการใช้เนี่ยก็แค่ต่อตัว Mi ที วี Stick นะครับ เข้าไปช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวช่อง ยู เอส บี นะครับ ก็เอามาเป็นช่องจ่ายไฟครับแบบนี้ แป๊บเดียวหน้าจอก็จะเข้าสู่ระบบการบูตนะครับ แบบนี้ แม้ว่าข้างล่างจะขึ้น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ แต่ว่าความละเอียดจริงๆที่ฉายออกไปเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าพอต่อกับ Mi ที วี Stick เนี่ยครับ มันก็เหมือนเป็น Smart ที วี เลย เราสามารถที่จะเข้าไปดูแอปต่างๆได้นะครับ YouTube Netflix โหลดแอปต่างๆ เพิ่มก็ได้ดู ไลน์ ที วี ดูฟรีทีวีผ่าน ทู ไอ ดี ที วี เนี่ยก็ทำได้เช่นกันครับ เอช บี โอ Go นะครับ รวมถึง Disney Plus ด้วยนะครับ ที่กำลังจะเข้ามาในไทยในอนาคตอีกไม่กี่วันนี้เอง ส่วนการเชื่อมต่อผ่านแฟลชไดรฟ์เนี่ยเราก็เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว Media Player ครับ สามารถไปที่ Photo นะครับ หรือ Music ก็ได้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเครื่องเล่นโปรเจคเตอร์เนี่ยทั่วไปนะครับ จะเล่น เอ็ม พี สาม ไม่ค่อยจะได้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับสามารถเล่นไฟล์ เอ็ม พี สาม ได้นั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดู อย่างที่เห็นเลยครับ ซึ่งพอเราเคอร์เซอร์เลื่อนไปที่เพลงไหนเนี่ยเขาก็จะเล่นเพลงนั้นเลยครับ ส่วนการเล่นไฟล์วิดีโอเนี่ยก็ไปที่ Movie ครับ แบบนี้เข้าไปที่ ยู เอส บี นะครับ สมมุติว่าผมเลือกมาสักโฟลเดอร์หนึ่งแล้วกันนะครับ แค่เอาเคอร์เซอร์ไปวางที่บนตัวไฟล์เนี่ย มันก็จะเล่นได้แล้วนะครับ เล่น preview ให้ดู พอเรากดเข้าไปนะครับ เขาก็จะเปิดไฟล์ให้เราดูแบบเต็มๆครับ ไฟล์วิดีโอเนี่ยที่เปิดในแฟลชไดรฟ์เนี่ยเป็นไฟล์ขนาด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ก็สามารถดูได้สบายเช่นกันนะครับ ลื่นไหลมากๆเลย ถ้าเรามีฮาร์ดดิสก์หรือมีแฟลชไดรฟ์ก็เอามาต่อได้เช่นกันครับ สำหรับการปิดเครื่องเนี่ยเราสามารถกดปุ่ม power ด้านหลังครับ เรียบร้อยครับผม ไม่ต้อง cool down ด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องโปรเจคเตอร์ขนาดเล็กนั่นเองครับ แล้วก็ปิดฝากันหน้าเลนส์ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับตัวอย่างการใช้งาน Wanbo X วัน นะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าเป็นโปรเจคเตอร์ที่มีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบา พกพาง่ายนะครับผม สามารถที่จะพกติดกระเป๋านะครับ ไปนำเสนองาน ไปเรียนออนไลน์ แล้วก็ใช้งานได้ประโยชน์หลากหลายมากๆเลยครับผม รวมถึงการติดตั้งเนี่ยเราสามารถที่จะติดผ่านเมาส์ตรงนี้ครับ ตรงด้านล่าง แล้วก็ให้มันหงายขึ้นด้านบนเพื่อส่องขึ้นเพดานก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คิดว่าคงจะเห็นตัวอย่างกันไปเยอะพอสมควรแล้ว ถ้าหากใครมีคำถามเกี่ยวกับ Wanbo X วัน ตัวนี้ครับ ก็ทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาก็จะมาตอบครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย